ไข่แน่นมาก หมูกรอบมาชิ้นแบบโตๆเลยอะมีน้ำทั้งปีไหมคะอุ้ยน่าสนุกอะ
ที่นี่ก็ล่องแพ
ไม่รอดแล้วจ้ะไม่รอดแล้วจ้ะ ยายยายขึ้นไปข้างบนฝนแรงเหมือนโกรธใครมาลมแรงด้วย ฟ้าแลบ สวัสดีเช้าวันที่สามของทริป เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันต่อที่จังหวัดนครนายก
ย่างหอมเชียว
<laughs> น้องหอมจังเลยอ่ะ
ไหลไหมเนี่ย ไหลไหมเนี่ย โอ้โห
ไหวไหมคะไหวไหมคะ อือหืออือหือ อือหือคุณอุ๋ย ทำอีฉันลุ้นอีกแล้วนะคะ
ไปแล้วครับ
แล้วค่ะ
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเจอกันนะครับ
อำเภอมวกเหล็ก ตลาดสีทองคำ นูไฟข้างบนนั้นเป็นรูปวัว
เอา เอา ตรงหน้า สถานีตำรวจ มวกเหล็กนะ
สถานีตำรวจมวกเหล็ก
เอาสวยจังเลย
<laughs> นี่นี่ตรงนี้ก็มี <laughs>
ที่นี่เขามีวัวนมเยอะใช่ไหม
เออใช่เขาเลี้ยงวัวเยอะ
มวกเหล็ก
อันนี้ทางอะไรอ่ะข้างบนเนี้ย
มันคือทางรถไฟหรือทางอะไรนะไม่รู้เหมือนกัน
ใหญ่ๆอ่ะ อุ้ยตรงนี้ก็มีวัวอีกอู้ตรงนี้มีเยอะด้วย นี่
สวยมากเลยนะ
ข้างบนนี้ทางอะไรไม่รู้นะ โครงการอะไร
เราไม่เคยมาทางนี้
สักอย่าง
ทางรถไฟหรือเปล่า
นี่ไงป้ายประกาศการการรถไฟแห่งประเทศไทยเมื่อกี้
อืมนี่ รถไฟใช่สวยมากอะดูแบบอลัง
หรือหรือว่าข้างบนนะไม่รู้อะไรแต่ว่าตรงข้างล่างนะเป็นป้ายของการรถไฟ
สูงน่ะ สูงมากเลยดูดิ
การรถไฟแห่งประเทศไทย
โอ้โห แน่นอน ทางรถไฟ
ทางรถไฟเนาะคิดว่า แต่ข้างล่างก็เป็นทางรถไฟอะ
ยกขึ้นไปนิดหน่อยจากพื้น
หอนาฬิกา ตรงนี้ก็มีสองข้างทางเลยไฟวัว
ใช่แล้วก็มีตลาดนัด
ทำสวยอ่ะ
เฮ้ยตลาดนัด
วัวทองด้วยนะ
อะไรไม่รู้ก็จอดเดินกันเต็มเลย เป็นความโขง
มีต้นไม้ด้ วย
ตามตามร้านเขามีวันนี้
มีของกินมีเสื้อผ้า
ไม่ใช่ว่า
โอ้ยหอมจังเลย เดี๋ยวเราจะแวะกินข้าวร้านสากกาดก ตรงนี้น่าจะอยู่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เทศบาลตำบลหินกอง อำเภอหนองแค เออ ใช่ใช่ใช่ เมื่อกี้เทศบาลหินกอง
โรงเรียน
อันนี้ตำบล
วัดเขาเนาะ
ตำบล ตำบลห้วยขมิ้น
วัดเขาน้อย หินกอง
เลี้ยวขวา เมื่อกี้ปอสั่งหมึกนึ่งมะนาว แล้วก็ตำปลาร้าหมูกรอบ หมึกนึ่งมะนาว ไข่แน่นมาก น้ำลายสอ น้ำลายแตก อร่อยอ่ะ เปรี้ยวนำ อืม ซดน้ำ อร่อยมากเลยน้ำอ่ะ อืม ตำปลาร้าหมูกรอบ หมูกรอบมาชิ้นแบบโตๆเลยอะ อืม อืม รสชาติจัดจ้านลาบหมูจ้า อืม ลาบหมูก็อร่อย ตับสุกกำลังพอดี เปรี้ยวหอมพริกหอมข้าวคั่ว อืม หมึกนึ่งมะนาวแซ่บมาก หมึกมะนาวอ่ะ ยิ่งกินยิ่งน้ำลายสอ กินไปน้ำลายสอไป
ลาบหมูอร่อยมาก
อร่อยไหม หมูกรอบกรอบนานมาก ขนาดแช่อยู่ในน้ำส้มตำนะ ตรงหนังอ่ะ หมูกรอบยังกรอบอยู่เลยอ่ะ หมึกนึ่งมะนาวแซ่บมาก ผู้หญิงชอบอะไรมากที่สุด
ลาบหมู
<laughs> ลาบหมูปอชอบหมึกนึ่งมะนาวมากที่สุด แรงมากจ้า อืม ไม่เห็นทางแล้วจ้า ค่อยๆขับนะทุกคน
นี่สายตาแรงกว่าในกล้องอีกนะ มองไม่เห็นนะ แต่กล้องมองเห็น
เออกล้องชัดมากอ่ะ
แต่ตามันไม่เห็นในกล้อง
เออ นี่ไหม
อืม
มาลอง
ลง
มาลองเดอ ลา มาลองอ๋อมาลองเด้อล่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ แต่ตอนน้ำน้อยก็คือข้างล่างนี้ก็คือกางได้ใช่ไหมคะ
มันเละมันเละพี่ กลางได้ครับ เพราะว่าน้ำมันเพิ่งมาเลยทีนี้
ค่ะ
เละๆเลย
โอ้น้ำเยอะนะเนี่ย
ก็เลยผมว่าจะเบรกไว้ก่อนเที่ยง
มีน้ำทั้งปีไหมคะ
ทั้งปีทั้งปีครับผม
ทั้งปีแต่ว่าน้ำใสนี่เดือนไหนคะ
น้ำใสมันเพิ่งมาเริ่มขุ่นช่วงเมื่ออ่าสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมานะ
อ๋อน้ำพึ่งขุ่น
แต่ว่าตอนเช้าอ่ะ
น้ำเยอะ
มีน้ำทั้งปีนะทุกคนค่ากางเต็นท์คิดยังไงคะ
จะถึง ท่านละสองร้อยครับผมที่มีแอร์เนาะ
คนละสองร้อยค่ะเป็นอันนี้เป็น
ครับโอเค
แอร์ ดี ซี มีเสื้อชูชีพ อ๋อห้องน้ำฝั่งนู้นก็มีอีก พี่เขาบอกเมื่อคืนลูกค้าเต็มอะวันหยุดวันนี้วันจันทร์ละ คนน้อยอัตราค่าบริการผู้ใหญ่สองร้อยเด็กไม่เกินสิบขวบฟรีอ๋อมีไม่ค้างแรมด้วยแบบมาเล่นน้ำ ถ้ามาเล่นน้ำไม่ค้างแรมผู้ใหญ่หนึ่งร้อยแล้วก็มีเสื้อชูชีพโอ้มีขนมขายข้างในมีขนมขายด้วยชูชีพก็มี ทางนี้จะเป็นลานหญ้า แล้วก็มีลานหินเราน่าจะกางตรงนี้แหละ ลานหินแล้วก็มีตรงนู้นที่เป็นลานหินกับลานหญ้า แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ เฮ้ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำลงไปได้ โอ้ยน่าสนุกอ่ะเอ้ย
ที่ก็ล่องแพ เยอะเลย
<laughs>
น้ำขึ้นไหม
น้ำ
แต่ขึ้นไปนู่น
น้ำไหลหลังดีกว่าไหมข้างหน้ามันเป็นกระจกรถ เดี๋ยวเราเดินไปห้องน้ำ
ช่วงนั้นฝั่งนี้นะพอดีไฟฟ้าเครื่องมันพัง
อ๋อมีเครื่องทำน้ำอุ่นฝั่งนู้นโอเค
ที่จริงฝั่งนี้มีแต่มันพัง
อ๋อค่ะค่ะ ห้องน้ำที่อยู่ตรงนู้นตรงนู้นจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่ว่าอากาศไม่น่าจะเย็นมากใช่ไหมคะ
สบายสบาย
ค่ะฝั่งนู้นจะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ว่าห้องน้ำสะอาดมากเลย อ๋อตรงฝั่งนี้คือห้องน้ำ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นห้องอาบน้ำ มีที่ล้างจานตรงนี้ อ่าใช่ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำ
โอ้โห
นอนเล่นสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนนอนฟังเสียงน้ำไหล ชมวิว
โอ้โห ขยันยังเลยนะ
ไม่หิว <laughs> หิวเลยลง
ยังไม่ค่ำเลยนะ
กลางโต๊ะ เพราะบรรยากาศมันดีอ่ะ ไม่รอดแล้วจ้ะไม่รอดแล้วจ้ะ ยายยายขึ้นไปข้างบน
ย้ายโรงอาหาร
ยอมแพ้หลังเปียกยอมแพ้ ยอมแพ้แล้วจ้า ยายขึ้นบนเลย
เอาเขายกขึ้นมา
จริงๆตอนแรกเราน่าจะยอมแพ้กินบนรถซะตั้งแต่แรกนะ
ใช่ใช่
ปออยากได้บรรยากาศไงข้างล่างไง <laughs> ฝนพรำๆกินข้าวข้างล่างดูน้ำไหล <laughs> ต้องยอมขึ้นมาข้างบนอยู่ดีปอสั่งหอยนางรมทรงเครื่องมาจากร้านสักกระดกที่เราแวะกินตอนกลางวันนั่นแหละ พริกเผาเข้าไป น้ำจิ้มซีฟู้ดกระเทียมพริก ครบเครื่องมากเลยนี้แล้วก็กระถิน อืม อร่อย แรงมากมากๆนี่มันคือพายุแล้วก็วันนี้เราเหมาร้านพี่เจ้าของเขาบอกว่า เมื่อคืนนะคนแน่นมาก วันนี้ไม่มีคนเขากลับกันหมดแล้ววันนี้วันธรรมดาแล้วก็พอสั่งแกง <coughs> กินเครื่องแกงแน่นอน <coughs> พอสั่งแกงส้มว้าวแล้วแล้ว เนี่ยแกงส้มไข่ปลาริวกิวยอดมะพร้าวอ่อนมาด้วยอืม โอ้ไข่ ฝนแรงเหมือนโกรธใครมา พายุเข้านะจ๊ะตอนแรกฝนพรำๆอุ้ยบรรยากาศดีจังเลย <laughs> แต่หน้าฝนก็ชุ่มฉ่ำดีแล้วก็ได้เห็นหญ้าเขียวๆเนาะ เครื่องแกงหอมมากจนพี่อุ๋ยจามอ่ะ โอ้ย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  อืมไข่ปลาหนึบมากเลยอ่ะเม็ดใหญ่แล้วก็หนึบ ไข่ปลาริวกิวแบบเม็ดใหญ่ๆแล้วก็หนึบมากพริกแกงก็อร่อย สวนอืมอืมอืม อืม เออ เปรี้ยว เผ็ดนิดหน่อย แต่กลิ่นเครื่องเทศดีมาก เครื่องแกง ว้าวไข่ปลามันพอดีเลยอ่ะมันหนึบหนึบอ่ะ
อืม
เครื่องแกงเขาก็อร่อย
อืม
เมื่อกี้ แม่เจ้าของร้านเขาเดินมาถาม มีอะไรกินไหมล่ะลูก <laughs> มายืนอยู่หน้ารถกลางร่มมา น่ารักมากเลย
ใจดีมาก
มีอะไรกินไหมเขาเป็นห่วงเราว่าเราแบบฝนตกจะไม่มีอะไรกินไงก็ที่นี่สามารถ โทรสั่งอาหารจากข้างนอกได้ก็คือขอเบอร์จากที่ลานกางเต็นท์แล้วก็โทรสั่งร้านร้านอาหารแถวนี้เขาจะมาส่ง อืม ยอดมะพร้าวอ่อน กรุบกรุบ หน้าฝนถ้าไม่ใช่วันหยุด เราก็จะเหมาลานกันบ่อยๆ <laughs> มีแค่เรานะเนี่ยที่เมื่อกี้ที่จอดอยู่ข้างๆเขาก็ไปแล้วเขามาก่อนหน้านี้ เขากำลังจะกลับ ตอนแรกดีใจนึกว่าจะมีเพื่อน อืม อืมหอยนางรมหลายหลายตัวเลย พริกเผา จิ้มซีฟู้ดเข้าไป กระเทียม พริก หอมเจียว อืม ปลาแซ่บ อืมลมแรงด้วย